เดี๋ยววันนี้เรามาทำปอเปี๊ยะกันนะ ด้วยใช้แผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ นุ่มมากอร่อยมากด้วยนะคะ แล้วก็เวลาทอดก็ไม่แตกนะคะทำขุยก็ได้ทำปอเปี๊ยะก็ได้นะ เราก็เริ่มผัดหมูหรือไก่ก่อนนะคะ เอ่อไก่สับหรือหมูสับนะคะ พอสุกเราก็ใส่แครอทกะหล่ำถั่วงอกหูหนูวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นเราก็อาจจะแช่น้ำไว้ก่อนหรือว่าจะเป็นวุ้นเส้นสดก็ได้ค่ะตัดเป็นท่อนๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัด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 ให้แห้งทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ อ่าไข่นี่เอาไว้ติดนะคะ ให้ปอเปี๊ยะติดกันนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมห่อกันเลยนะคะ แผ่นแป้งปอเปี๊ยะจะนุ่มมากเลยนะคะ ค่อยๆดึงออกมาทีละแผ่นนะคะ เพราะว่ามัน เพราะว่ามันจะเอ่อเหนียวติดกันนะคะ แต่ว่าร่อนง่ายอยู่นะคะ เวลาเราพับเราก็ใช้ไข่แดงแปะเอานะคะ เพื่อให้ติดกันค่ะ เวลาทอดก็จะออกมาสีเหลืองทองสวยงามมากนะคะ ห่อง่ายค่ะ แป้งนุ่มมากนะคะ เวลาห่อก็คือใช้มุมแหลมนะคะ แล้วก็พับพับข้างพับข้างพับซ้ายขวา แล้วก็ม้วนขึ้นมาแค่นี้ค่ะง่ายๆ เราก็ได้ปอเปี๊ยะแสนอร่อยแล้วนะคะ ลองทำกันเลยค่ะ แปะลิงก์ไว้ให้